สวัสดีน้องๆแฟนๆทุกคนนะครับ ขณะนี้บริษัท Idea Matter และทีมงานนะครับกำลังเตรียมที่จะส่ง AC Stop Line นะครับพร้อมกันกับ Sheet Mask ของ Leaders in Solution ทยอยเข้าตามสาขาต่างๆของวัตสันนะครับยังไงก็ขอให้น้องๆแฟนๆเนี่ยติดตามอัปเดตว่าจะมีสาขาใดบ้างที่เราได้ส่งสินค้า เข้าไปถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ Leaders in Solution ของแท้ต้องที่วัตสันหรือที่แฟนเพจของ leaders in solution dot thai fan เท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้พี่เบนและก็ทีมงาน Idea Matter ขอแสดงความเป็นห่วงและขอ อวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้พวกเราปลอดภัยและไม่สูญเสียยังไงพี่เบนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่สนับสนุนพี่เบนและก็ทีมงานมาอย่างไม่ขาดสายนะครับขอให้พวกเราทุกคนโชคดีและก็ พี่เบนตอนนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับที่บ้านพี่เบนเองก็ถูกล้อมไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็ ให้คำมั่นสัญญาครับว่าจะบริการจนถึง วินาทีสุดท้ายแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ว่า จะสถานการณ์เปลี่ยนไปยังไงตอนนี้บริษัท Idea Matter ได้ switch ระบบของการการทำงานทั้งระบบเนี่ยไปที่ออฟฟิศสำรองนะครับสินค้าเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็ขอให้มั่นใจครับว่าในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการในด้านของคำปรึกษา หรือในเรื่องการประสานงานซื้อสินค้าผ่านเน็ตนะครับทุกอย่างยังคงเต็ม capacity เต็มความสามารถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีและไม่สูญเสียนะครับ บ๊ายบายโชคดีทุกคนนะจ๊ะ